สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Lose Ez นะครับก็สำหรับวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Roblox Map Blox Fruits เช่นเคยก็นะครับทุกคนสำหรับคลิปในวันนี้พี่ท็อปนะครับจะมาเริ่มเลเวล1ใหม่นั่นเองนะครับทุกคนและก็ไม่รู้ว่าจะใช้เวลากี่วันนะครับถึงจะเวลตัน 2450 นะครับผมและคือแบบว่าผมไม่คิดนะว่าตัวเองจะต้องมาลำบากเล่นเวล1ใหม่เนี่ยโอ้โหรหัสหลักแบบยังโหดเวลตันมีผลครบทุกผลเฮ้ยเดี๋ยว ผมเจอผลปีศาจนะครับทุกคน
Wow.
เฮ้ยผลสปินนะฮะก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับขออีทก่อนเลยแล้วกันนะครับผมกินไปเลย ได้ผลปีศาจโอ้โหเข้าเซิร์ฟมาก็ได้ผลปีศาจเลยนี่ผลสปินนะฮะ ยาลูตึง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  เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่เอาเรื่องอยู่นะครับทุกคนอันดับแรกนะฮะขออนุญาตรับ quest ก่อนเลยแล้วกัน จัดไป โอ้โหเจ็บจี๊ดฮะทุกคนเราต้องไปจัดการตัวตรงนี้นะครับผม5ตัวนะฮะเพื่อรับรางวัล300 EXP นะครับทุกคนจัดไป นี่ลูดไปลูดไปโอ้โหแรงโคตรแรงมากนะฮะเข้าทีละหนึ่งเนี่ยโอ้โหอะไรกันครับเนี่ย อือหือต่อยต่อยไป รัวหมัดไปนะครับทุกคน เอ้ยมาผมมีวิธีฟาร์มแบบไวนะครับทุกคน ตรงนี้นะฮะ ไปเลยไปเลย เวล1ใหม่โอ้โหมันลำบากจริงนะผมไม่คิดนะว่าผมจะต้องมาลำบากจริงๆนะเนี่ยโอ้โหรหัสหลักนี่มีผลถาวรครบทุกผล
Nope.
ไม่ไหวเลยพี่ท็อปนี่พี่ท็อปนี่ แต่ว่าเพื่อนน้องๆนะครับพี่ท็อปทำได้นะครับทุกคนน้องๆขอมาไง น้องๆขอมาจัดให้ซะเลยนะครับผมโอ้โหโอ้โหเจ็บจี๊ดดอกนี้ผมเจ็บจี๊ดฮะ โอ้โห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  เวล up รัวๆนะครับทุกคนแต่ก็ไปเกาะลิงไม่ได้นะครับผมแต่ว่าผมแบบสายห้าวไงขออนุญาตนะขออนุญาตรับ quest อีกทีนึงนะครับเดี๋ยวเราไปต่อเกาะลิงกันดีกว่านะครับทุกคน ไป ฟาร์มรัวๆแบบสูตรฟาร์มไวนะฮะสูตรฟาร์มไว ไป let's go let's go ไอ้พวกนี้มันก็ตีแรงอยู่นะพูดถึงนะ
Nope.
ปกตินี่รหัสหลักที่ถ้ามาตีไอ้ตัวพวกนี้ตีหมัดเดียวไปหวั่นเลยนะผมพูดตามตรงเลยฮะ โคตรตึงบอกเลยว่าโคตรตึงแฮะน้องๆ จัดไปนี่ เอ้ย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 ลืมฮะลืมเปลี่ยน skill โอ้โห อือหือ เจ็บจี๊ดเจ็บจี๊ดผมเนี่ยเจ็บจี๊ดฮะ มาดิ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  เข้ามาดิครับเฮ้ยคนนี้ก็ผู้เล่นใหม่นะครับเนี่ย ไปทุกคนเราไปเกาะลิงกันดีกว่านะครับผมเวล8แล้วนะครับผม ไป let's go ได้เวลาออกทะเลนะฮะผมบอกเลยผมต้องเป็นราชาโจรสลัดให้ได้จริงๆจริงๆนะครับ พี่ท็อปต้องเป็นราชาโจรสลัดให้ได้นะครับทุกคนไป let's go โหเรือฟรีมันโคตรช้าเลยนะครับผม โอเคครับทุกคนตอนนี้ครับพี่ท็อปก็มาถึงเกาะลิงแล้วนะครับผม เราไปฟาร์มกันเรื่อยๆนะฮะชิวๆดีกว่านะครับทุกคนโอ้โหเปิดมาก็ได้ผลปีศาจเลย ตึงนะคนมันตึงก็อย่างนี้แหละนะครับผม ฟาร์มลิงก่อนเลยแล้วกันนะฮะตอนนี้ จัดไปเฟียวๆเลยอุ๊ยลิงต่อยแรงมากนะฮะทุกคน จัดไปตึงๆฮะ Let's go ครับผมเอ้าเมื่อกี้ผมไม่ได้เหรอ จัดไปทุกคนตึงๆเลยตึงๆอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บผมเจ็บเรียบร้อยฮะตอนนี้อุ๊ยยังไม่เวล9อีกเหรอลิงอยู่ไหนหมดอะ ไม่มีลิงอ่ะอุ๊ยอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น อ้าวอยู่ด้านหลังก็มีนี่หว่า ไปทุกคนเอาลิงก่อนละกันนะครับผม ต่อยแปะตึงเข้าให้โบ๊ะบะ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  จัดไปโบ๊ะบะไปทุกคนโบ๊ะบะโบ๊ะบะ
Nope.
มาแย่งกูฟาร์มทำไมเอ้า เฮ้ยทุกคนเดี๋ยว เดี๋ยวนะผมเริ่มเวล1มาผมก็โดนด่าเลยเหรอ
Nope.
เฮ้ยด่าผมทำไมเนี่ย เฮ้ยงง เฮ้ยงงจริง ด่าทำไมครับถามไปดิทุกคน เฮ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เฮ้ยคนนี้โอ้โหคนโหดคนโหดมานะครับทุกคน ไม่เห็นหรอ เขาฟาร์มอยู่เขาบอกนะฮะทุกคนอะไรอ่ะ คืออะไรก่อน ผมเนี่ยงง ผมแย่งฟาร์มผมผิดเหรอครับทุกคนมีใครช่วยคอมเมนต์บอกผมได้ไหมว่าผมแย่งฟาร์มเขาเนี่ยผมผิดเหรอ ตาบอดเหรออ้าว เฮ้ยคนนี้เขาถามว่ามีอะไรเหรอพิมพ์ไปนะครับทุกคนบอกว่าเขามาด่าผมครับนะฮะเฮ้ย ด่าแรงมากนะครับทุกคน บอกคนนี้ไปก่อนนะว่าเขามาด่าผมเนี่ยเขาบอกว่าผมแย่งฟาร์มจัดไปทุกคนอยาก PVP อ่ะ ใช่คนนี้เขาจะช่วยผมไว้ทุกคนดูดิมันบอกว่าผมไปแย่งเขาฟาร์มเฉยเลยอ่ะคืออะไรก่อนผมแย่งฟาร์มผมผิดเหรอครับทุกคน น้องๆช่วยคอมเมนต์บอกพี่ได้ไหมว่า พี่ผิดหรือเปล่านะครับ ไปทุกคนเราไปหาฟาร์มลิงต่อนะครับผมโดนด่าเฉยเลยอ่ะผมจะร้องแล้วเนี่ยด่าผมทำไม ด่าผมทำไมก่อน ไม่เข้าใจจริงๆนะมาทุกคนฟาร์มต่อฮะ เราฟาร์มกันเรื่อยๆนะครับผม จะเวล10แล้วนะครับทุกคนตอนนี้ผมเวล10แล้วนะครับ ไปทุกคน ผมขออนุญาตนะครับรับ quest ก่อนละกันคือแบบว่าผมแย่งฟาร์มที่ผมผิดเหรอครับมีใครช่วยตอบผมได้ไหมอะ รับ quest เลยละกันนะครับผม ตอนนี้ผมรับ quest เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนต้องไปจัดการ monkey เนาะ6ตัวนะครับ ไป ต่อยฮะต่อยฮะต่อยฮะ ตุ้ม เฮ้ยผมเริ่มเวล1มาผมก็โดนด่าเลยอ่ะ เขาบอกว่าหนีทำไมโอ้โห เฮ้ยด่าแรงอ่ะหยาบคายมากเลย อุ๊ยทุกคนผมจะตุยแล้ว อุ๊ย เรียบร้อยฮะ เฮ้ยหยาบคายจัง เฮ้ยหยาบคายมากหยาบคายมาก ผมไม่ไหวแล้ว ทำไม หยาบคายจังครับ ถามไปเลยครับทุกคน ที่บ้านไม่สั่งสอนหรอ
Nope.
เฮ้ยทุกคนผมโดนลิงตีอยู่นะฮะเมื่อกี้ เฮ้ยมันกำลังโดนลิงตีอยู่นะฮะทุกคน
ปัง
นี่ผลสปินให้ทุกคนผลสปินผลสปิน แล้วก็ครับนี่ตีไปตีไป เฮ้ย ทำไมหยาบคายจังอ่ะ เดี๋ยวโดนแบนนะบอกมันก่อน เดี๋ยวโดนแบนนะครับ อันนี้แบบผมใจเย็นมากเลยนะครับทุกคนปกตินี่ด่าสวนนะบอกก่อน
ปัง
จริงๆปกตินี่ด่าสวนนะ ตีไปฮะตีไปฮะ
Nope.
อ้าว อะไรเนี่ยเขาบอกว่าไม่โดนหรอกอะไรอ่ะไม่โดนอะไรหรอไม่โดนแบนหรอ เกินไปปะเนี่ยทุกคนคือแบบ ผมเนี่ยเริ่มเวล1มาผมโดนด่ายับเลยอ่ะ อย่าโชว์โง่โอ้โห ว่าผมโง่ด้วย คืออะไร อ้าวคนเนี้ยมาแย่งผมฟาร์มเนี่ย <laughs> คืออะไรก่อน โหว่าผมตาบอดด้วยนะประเด็น ไม่ไหวเลยนะทุกคนคือแบบผมเริ่มเวล1มาผมก็โดนด่าเลยอะ ด่าผมทำไม
Nope.
เฮ้ยด่าทำไม รหัสโง่ๆเอ้า เดี๋ยวนะเขาบอกว่ารหัสผมโง่แล้วรหัสเขาไม่โง่เหรอ เฮ้ยแล้วรหัสนายไม่โง่เหรอ ผมมีรหัสหลักนี่ถ้าผมเอารหัสหลักมาตบนายนี่ทีเดียวตุยเลยนะ เวลถึงกูยังโอ้โห บูลลี่นะเนี่ย ผมอัพเวลก่อนนะครับทุกคน ตอนนี้พลังโจมตีผมเวล31แล้วนะครับ ด่าคนอื่นที่บ้านไม่สั่งสอน จัดไปครับทุกคน เราเวล731นะคนนู้นเวล731เลยนะ ไม่ไหวไม่ไหว จริงนะทุกคนผมแบบไม่ไหวกับคนแบบนี้จริงๆนะ หัวเสีย เขาชื่ออะไรอ่ะ King NN 555นะครับ เขาบอกว่าผมจะไปแย่งเขาทำไมอ่ะ ใช่ครับผมพิมพ์ไปได้ทุกคน ใช่ครับผม โหผมอยากย้ายเซิร์ฟเลยอ่ะทุกคนจริงๆนะ แบบว่าผมอยากย้ายเซิร์ฟจริงๆนะฮะตอนเนี้ย เวล12แล้วนะครับตอนนี้ คนนู้นเขาพิมพ์อะไรอ่ะ ถ้าเวลอะไรเนี่ยถ้าเวลเอง20โดนเต็มๆเลยแหละเออใช่ใช่ใช่คนนี้เขาจะช่วยผมเว้ยแต่เจอคนดีนะเจอคนดีเขาแบบมาช่วยผมอ่ะคนนี้น่ารักนะครับผมเขาน่ารักกับผู้เล่นใหม่เนาะ อ้าวผมไม่ได้เวลให้รอบนี้ คนนั้นเขาค่าหัวเท่าไหร่อ่ะ ค่าหัว2.3 ล้านนะครับอย่าโง่ด้วยโอ้โห เขาด่าผมยับเลยอ่ะทุกคน เฮ้ย ด่าแรงมากนะฮะ ด่าทำไม ตอนนี้คือแบบ ไม่ไหวยอมรับว่าก็ดีด้วยโอ้โห ไปแล้วทุกคนผมไปฟาร์มดีกว่านะครับ
Nope.
ผมต้องมาฟาร์มแล้วจริงๆโดนด่าแบบ โอ้โห exclusive มากนะฮะ เวล1ยังโดนด่าครับทุกคน คิดดูนะเวล1ผมยังโดนด่าเกินไปปะเนี่ย นี่ถ้าแบบเวล20นี่ผม PVP ไปแล้วนะครับ เขาพิมพ์มาว่าอะไรอ่ะกูจะได้เรียกว่าไอเอ๋อโอ้โหเองอ่ะไอเอ๋อใช่ใช่ใช่แล้วหนีเพื่อไม่ได้หนีครับไม่ได้หนีครับพี่ ผมจะฟาร์มผมจะฟาร์ม อะไรก่อนไม่เข้าใจจริงๆ คนนี้เขาน่าจะแบบขาดความอบอุ่นนะคิดว่าน่าจะแบบไม่มีคนรักเนาะผมมีพ่อผมมีแม่ จัดไปทุกคนจุกๆฮะ พ่อแม่ผมสอนผมมาดีจัดไปทุกคน จัดไปรัวๆนะครับเฮ้ยคนนี้เขาน่ารักเขา add เพื่อนผมมาด้วยคนเนี้ย น่ารักมากนะฮะจะพาผมฟาร์มปะเนี่ย เขาชื่อ กัน Edition 2027X นะครับทุกคนเฮ้ยน่ารักคนนี้น่ารักนะครับผม น่ารักมากน่ารักมากอย่าโอ้โหทุกคนผมว่านะครับเดี๋ยวเรานะครับ ไปฟาร์มแบบตามปกติดีกว่านะครับผม ไปทุกคน let's go ฮะ ไอคนนี้มันจะแย่งผมฟาร์มด้วยอ่ะ ไอตัวที่มันด่าผมอ่ะมันจะมาแย่งผมฟาร์มเว้ยทุกคนโคตรฮาเลยไปทุกคนเราไปตีกอริลลาดีกว่านะครับ
Nope.
ไป let's go let's go ผมยังสุ่มผลปีศาจไม่ได้นะมันยังไม่ถึงเลเวล50นะครับน้องๆ ตอนนี้พี่ท็อปต้องไปฟาร์มก่อนนะครับ อุ๊ยอุ๊ยเจ็บมากเจ็บมากบอกเลยเจ็บมาก ขออนุญาตนะครับผมอัพค่าพลังก่อนเนาะไปทุกคนต่อฮะ ฟาร์มกอริลลาเนาะตอนนี้อุ้ยกอริลลาโอ้โหตีแรงมากตีแรงมากตีแรงมาก จัดไปทุกคนเฟี้ยวๆโอ้โหตีแรงตีแรงตีแรงไม่ไหวตีแรงไม่ไหว อุ้ยโอ้โหเกือบ ผมเกือบ เดี๋ยวนะผมเกือบแบบเกือบบินแล้วช็อตเมื่อกี้ นี่ฟาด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 อ้าวตุยเฉยอะไรกันครับเนี่ย ตีแรงมากเลยกอริลล่าเนี่ย ผมยังไม่มีฮาคีสังเกตนะตอนนี้ ไม่ชินอ่ะมันลำบากอ่ะทุกคน เดี๋ยวไว้ติดตามนะครับ EP ต่อไปเนาะว่าผมนี่จะไปเลเวลเท่าไหร่นะครับผม โอ้โห โดนคิงกอริลล่านะฮะตอนนี้ โอ้ยโอ้โหเจ็บมากโอ้ย โอ้ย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 เรียบร้อยนะครับ ตีแรงไม่ไหวตีแรงไม่ไหว คิงกอริลล่าตีโคตรแรงเลยนะครับน้องๆ พี่ท็อปสู้ไม่ไหวนะพูดตามตรงเลย จริงๆพี่สู้ไม่ไหวจริงๆนะ อุ้ยอุ้ย bug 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 ช็อตเมื่อกี้ bug ไปทุกคนเราไปฟาร์มต่อฮะ ขออนุญาตฟาร์มตัวนี้ก่อนละกันนะครับผม ใครมีแบบว่าสูตรฟาร์มอะไรเงี้ยนะครับช่วยคอมเมนต์บอกพี่ท็อปหน่อยละกันนะครับพอดีว่าพี่เป็นคนที่ฟาร์มกากมากนะครับฟาร์มช้านั่นเอง อุ้ยตีแรงตีแรงตีแรงไม่ไหว ชาวได้เกิดแล้วคุณมีเวลา15นาทีเพื่อเอาชนะ ผมต้องไปเอาดาบปะดาบชออ่ะ เรียบร้อยครับทุกคนตอนนี้ฮะ level up ขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งแล้วนะครับผม คิดว่าคลิปนี้นะครับน่าจะได้ถึงประมาณเลเวล20เนาะ ไปทุกคนอีกหนึ่งตัวครับ จบภารกิจนี้ไม่รู้ว่าจะขึ้นเลเวลเท่าไหร่นะครับทุกคน เรียบร้อยครับผมตอนนี้เลเวล20แล้วนะครับทุกคน ขออนุญาตอัพค่าพลังนะครับผม จัดไปเฟี้ยวๆเลยนะครับทุกคน จัดไปครับอัพพลังป้องกัน แล้วก็อัพพลังโจมตีนะครับ แล้วก็ขออนุญาตนะครับไปรับ quest นะครับเพื่อมาตีคิงกอริลล่านะครับน้องๆ Let's go เอา bug อีกแล้ว bug อีกแล้ว เกมดีคุณภาพดีนะฮะ ไปทุกคนรับ quest เพื่อไปตีคิงกอริลล่าดีกว่านะครับไอตัวที่ด่าผมยังอยู่ปะ ยังอยู่นี่หว่าฟาร์มอยู่นะทุกคนมันฟาร์มอยู่นะครับ รับ quest ตีคิงกอริลล่าก่อนละกัน โอ้โหได้ EXP 9,500 เลยเหรอ เยอะอยู่นะ มันทำอะไรอ่ะมันยืนนิ่งๆอ่ะ อ้าว ทุกคน ผมลืมไปผมเวล20แล้ว ผมโดนตีตุยเลย อะไรกันครับเนี่ยเปิด PVP ก่อนแล้วกันขำๆนะขำๆไปทุกคนเราไปตีคิงกอริลล่าดีกว่านะครับเอวิโกเอวิโก อุ๊ยอุ๊ยตีแรง ตีแรงไม่ไหวตีแรงไม่ไหว โอ๊ยโอ๊ยเจ็บมาก อ้าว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 เกือบไปผมเกือบไปเกือบแล้วผมเนี่ย stun ก่อนแล้วกันนะครับทุกคน stun ไว้ stun ไว้ แล้วก็ครับพุ่ง ตุ้ม แล้วก็ต่อยฮะอ้าวไปหวันฮะ เกมครับทุกคนโอ้โหคือแบบพี่ท็อปนี่เล่น Blox Fruits นี่กากจริงๆนะพี่บอกก่อน ใครแบบว่ามี trick เล่นยังไงอะไรยังไงก็ ฝากบอกพี่ท็อปด้วยนะครับผม EP นี้อ้าว เดี๋ยว คืออะไรก่อน เดี๋ยวคนนี้เขามาช่วยผมเหรอ กระโดดหน่อยละกันนะครับแล้วก็พิมพ์ไปดิขอบคุณครับขอบคุณครับพิมพ์ไป จัดไปครับทุกคน เราขอบคุณน้องคนนี้ก่อนละกันนะครับไม่รู้ว่าน้องหรือว่าพี่เนาะพอดีมันแรงอะโอ้โหมีการขิงด้วยอือหือขิงใหญ่ขิงใหญ่ <laughs> ชอบอะผมชอบคนแบบนี้มากเลยนะครับทุกคนขิงขิงขิงชอบอะถามมาดิทุกคนเธอขิงเราเหรอ แม่เจอคนด่าไม่พอเจอคนขิงด้วย เก่งอยู่นะคนนี้เฮ้ยเขาแต่งตัวโคตรเท่เลยนะชอบสไตล์การแต่งตัวมากเลยนะครับทุกคนโอเคก็นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะก็เวล20เฮ้ยเวล24แล้วนะครับทุกคนไอ้ตัวนี้มันยังจะมาหาอีกอ่ะ เขาพิมพ์ว่าฮะเขางงเหรอที่ผมพิมพ์ไปเนี่ย น่าจะงงอยู่นะทุกคน คิดว่าเขาน่าจะงงนะ แต่ช่างเขานะครับผม เขาพิมพ์อะไรก็ไม่รู้นะครับทุกคนช่างมันนะฮะไอ้ตัวนี้ก็มาฟาร์มตรงนี้แล้วเฮ้ยเดี๋ยวเราแย่งมันฟาร์มอีกทีดิเราแย่งมันฟาร์มอีกทีอ้าว ช่างมันฮะทุกคนผมไม่แย่งใครฟาร์มแล้วโอ้โหแย่งฟาร์มปุ๊บผมไปหวันไปเกิดเลยนะครับแย่งฟาร์มคนอื่นแล้วตุยเองอันนี้ผมก็ไม่ไหวนะครับทุกคนโอเคก็นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็อยู่ที่เลเวล24นะครับทุกคนเดี๋ยวไว้มาเจอกันใหม่ EP หน้านะครับผมก็นะครับสำหรับคลิปนี้ครับก็โดนด่านะครับไม่ไหวเลยจริงๆแบบ fail เลยอ่ะพูดตามตรงว่าผมเสียใจมากอันนี้จริงๆเสียใจจริงนะฮะแบบมาเล่นใหม่ก็ยังโดนด่านะครับทุกคน
Nope.
หัวร้อนหัวร้อนแต่ก็เก็บอาการนะครับบอกไว้ก่อนโอเคก็นะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับพี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับและก็ครับผมสำหรับคลิปหน้านะครับผมอยากให้พี่ท็อปนะครับทำคลิปอะไรทำคอนเทนต์แนวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่ท็อปจัดให้นะครับผมและก็สำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ท็อปด้วยนะครับผมขอบคุณครับโอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักน้องๆทุกคนเลยนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้ว